สวัสดีครับ วันนี้เคลิ้มพาเที่ยวจะพามากินร้านเด็ดในหมู่บ้านหนองนกออกครับ ก็อยู่ในอำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีครับ นี่ครับ ไปรับชมหน้าร้านครับนี่โอ้โหหน้าร้านก็มีคลองครับ โอ้โหสดชื่นเลยครับ นี่
แล้วก็กะเพราหมูกรอบนะคะ
นี่
จ้ะ
โอ้
เอาผัดกะเพราหมูสับไข่ดาว
มีอาหารตามสั่งเต็มเลยครับนี่ครับ มีกะเพราหมูกรอบมีอะไรด้วย โอ้แล้วก็ ร้านนั่งแบบชิลๆเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ แล้วก็เอาก๋วยจั๊บมาด้วยชามหนึ่ง
ก๋วยจั๊บด้วยค่ะ
ครับนี่ครับ ขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันค่ะ นอกจากว่าจะมีก็จะมีวันหยุด
มี
แต่ไม่มีไม่นอกจากว่าจะมีธุระถึงจะหยุดค่ะ
อ๋อแล้วเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิด7 โมงถึง3บ่าย 3ค่ะ
นี่ครับ มาแวะกันได้ครับในหมู่บ้านหนองนกออกนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ในอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่อะไรคะ
นี่ครับบรรยากาศภายในร้านโอ้โหร่มรื่นมากครับแล้วดูครับวิวทางนู้นก็ มองเห็นเขาอีโก้ด้วยนะครับ นี่ครับ หน้าร้านก็นี่ครับ มีคลองโอ้โหสดชื่นมากครับดูครับ นี่กะเพราหมูกรอบแล้วก็ก๋วยจั๊บมาแล้วครับ
แล้วก็ก๋วยจั๊บค่ะ
นี่ครับ โอ้โหน่าทานมากครับ ไปครับลุยครับ นี่ครับกะเพราหมูกรอบโอ้โหเน้นๆเลยครับ นี่ครับพริกน้ำปลา นี่ครับ
อืม
อ๋อ
ว่ามีก๋วยจั๊บไหม
จ้า
เป็นไง
กรอบมาก
จับด้วยหนึ่ง จับได้หนึ่ง
ดูครับ พริกเน้นๆ
ก๋วยเตี๋ยวไม่มีค่ะ มีแต่ก๋วยจั๊บค่ะ
นี่ครับก๋วยจั๊บ เครื่องเน้นๆ ดูสามชั้นครับ ไข่มาครับคำนี้
กะเพราหมูสับ
นี่ได้แล้ว
ไข่ดาวด้วยนะ
<laughs> โอ้ เครื่องแน่นๆปลาอร่อยมาก
แต่ว่าหนูไม่เอาพริก หนูเอาแค่น้ำปลา
แล้วดูข้างหลังวิวข้างหลังเป็นเขาอีโก้โอ้โหบรรยากาศก็ดี
อืม
อื้อหือ
อืม อืม
อื้อหือแน่นๆครับ นะ โอ้โห
อืม
เด็ดดวง โอ้โห
สุกแบบสุกกรอบไปเลยค่ะ
นี่ครับกะเพราไก่
โดนใจ โดนใจมาก ไข่ดาวสุก
อื้อหือ โอ้โห ไข่ดาวดู อื้อหื
โดนใจเลย
อ โอ้แล้วดูเนื้อไก่ดิช่ำๆเลยอะ
ใช่เนื้อไก่ชอบเนื้อไก่ ชิมก่อนนะ มาชิมไก่ อื้อหือ เนื้อไก่นุ่มฉ่ำมาก อร่อย
โอ้โหเดี๋ยว นั่งกินข้าวไปแล้วดูวิว โอ้โห
วิวทุ่งนาภูเขา
แล้วด้านหน้าก็เป็นไอ้คลองนะ
อืม
โอ้สดชื่น
เล่นน้ำได้เลยนะ
ไปกินข้าวเสร็จก็เล่นน้ำ <laughs> นี่
ป่าค่ะ
โอ้โหดูเลยครับ พริกแกงหมูป่า
อืม
ดูครับหมูป่าแน่นๆเลยครับ หอมพริกแกงมาก
ค่ะ
หลังนี้ใช่บ้านอานาปะ
อื้อหือ
หลังนู้นจ้ะใช่จ้ะที่มีร้านค้านะ ร้านที่นาค่ะ
อืม
ร้านที่นาลุงเถิมอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อแสดงว่าไปนาแล้วมั้งไป
ชอบพริกแกงมาก
ฉีดยาใส่ปุ๋ยเพราะว่าช่วงนี้งาน
พริกแกงหอม
หยุดงานช่วงเมื่อวานนี้ไปงานกันวันนี้ก็เลยไปทำไปลงนากันมั้ง
อื้อหือ นี่ครับ อร่อยเด็ดดวงทุกอย่างครับ ดูครับ โอ้โห หมด ไม่มีเหลือครับ นี่ครับ นี่ครับก๋วยจั๊บ โอ้โห
ข้าวสี่อย่าง
อร่อยครับ
นะคะถุงเท่าไหร่
แล้ววิวสวยด้วยครับ
ถุงละ 30จ้า
อือหือ ครับ พิกัดตรงนี้อยู่ตรงไหนครับ ร้าน
อ่าใกล้ศาลากลางหมู่บ้านหนองนกออก
โอเคครับ ขอบคุณครับ
จ้า
นี่ครับ นี่ครับ เคิร์มก็พามากินข้าวในหมู่บ้านหนองนกออกนะครับ ก็อยู่ตรงศาลากลางหมู่บ้านนะครับ ก็ขับมาหน่อยหนึ่งก็จะเจอร้านครับ อร่อยเด็ดดวงทุกเมนูครับ กับราคาสบายใจครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ